ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้างร้างนะครับ สังเกตได้ว่า จะไม่มีไฟฟ้า หรือการตกแต่งใดๆทั้งสิ้น เราก็มาพบกับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ เรียกว่า โคมไฟดักผีนะครับ ในกรณีที่พลังงานวิ่งผ่าน โคมไฟก็จะกระพริบนะครับ ฮะ เมื่อกี้มีเสียง เสียงเหมือนประตูเซเว่น โอ้โห เออ นี่น่าจะเป็นกระไดเลื่อนไปโรงหนังหรือเปล่า ไอ้นี่โลโก้หนัง ไอ้ห้างอะไร ไอ้ ค่ายโรงหนังอะไรนึกไม่ออกครับ อืม อันนี้จะเป็นคำเตือนอะไรหรือเปล่า ด้านในเหมือนจะเป็นประตูล็อกไว้นะครับ น่าจะเป็นห้องโซนนี้ โอ้ ไฟตรงนี้ยังทำงานอยู่นะ อื้อหือ ฉันไม่กลัวหรอก ใครมันแกล้ง โอ้ เฮ้ย ไฟฉายจะส่องไม่ไกลนะ อื้อหือ พื้น พื้นผุเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงหนังนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า ก็ โซฟาถูกรื้อไปหมดแล้วนะครับ มองอะไรไม่เห็นดูพื้นกัน มีแต่ไฟฉายมือถือนะครับ จังหวะนี้ โอ้ อันนี้โซนห้องน้ำนะครับ เออ ยังไม่เคยเห็นเลย ข้างหลังโรงถ่ายเป็นยังไง โอ้ ขึ้นไปได้หลายชั้น แต่คงไม่ขึ้นนะครับ ไม่ไหว เหนื่อย มาดูห้องน้ำมันนะครับ เฮ้ย มีหลงแล้วมึง อ๋อ ไม่ใช่ เอ้า กลับออกทางนี้เฉย น่าจะเป็นตัวทางออก อืม มีทางหนีไฟ นี่ก็กระได อืม ห้องน้ำ เดินไม่ดีนี่มีสิทธิ์หลงเลยนะครับเนี่ย อืม ตรงนั้นไฟอะไร อันนี้ก็ห้องน้ำชายนะ โบลิ่ง โบลิ่ง ไปเลย มีร้านโบลิ่งหรือเปล่าแถวนี้ โอ้ ฝ้าถล่ม ทางออก ทางหนีไฟ โรงภาพยนตร์สาม ตู้ดับเพลิง แล้วโบลิ่งอยู่ไหน อยากเห็น รถเข็นด้วย รถเข็นนะฮะ รถเข็นหนึ่ง รถเข็นสอง รถเข็นสาม โรงภาพยนตร์หนึ่ง นี่ถ้ามาเล่นบีบีกันนี่โคตรมันบอกเลย ถ้าแสงมันได้ด้วย นี่น่าจะถึงทางออกนะครับ แต่ผมอยากเห็นลานโบลิ่ง มีลูกโบลิ่งก็ต้องมีลานโบลิ่ง แล้วลานโบลิ่งอยู่ไหน เราเดินที่นี่มาแปดนาทีแล้ว ประตู Resident Evil เลย อุ้ยมีน้ำด้วย ก็ดูเหมือนน่าจะครบทุกห้องแล้วนะ หาโบลิ่งไม่เจอ ก็จบแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวจะเดินไปทางออกนะครับ อืม กลัวกระไดเลื่อนพัง ลงกระไดธรรมดาดีกว่า ตอนนี้ก็ลงมาที่จุดเดิมแล้วนะครับ ก็จบการถ่ายทำแค่นี้แล้วกันนะครับ พูดได้คำเดียวว่าบาย มีอะไรไม่ต้องตามมาเด้อ